อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้อยู่เขื่อนราษีไศลเด้อพี่น้องเพิ่นสิพาไปยามตุ้มเพิ่นว่า ไป พุ่นละนายพรานหาปลาเพิ่นยางลงไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่หมาน อยู่เขื่อนราษีไศลนะครับนี่ก็เป็นทางลงของเขื่อนราษีไศล เพิ่นสิพาไปยามตุ้มเพิ่นว่าไปเบิ่งกันว่าสิหมานหรือบ่หมานจังใดนะครับ พี่น้องครับ โอ้ตุ้มนี่มันสิติดปลาหยังแน่ครับคันมันติด หึ
ปลาขาวครับ
ส่วนมากสิเป็นปลาขาวปลาสร้อยบ่
ครับ
อ่ะพุ่นละเพิ่นกำลังสิลงแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันน้ำเพิ่นนี่ละเพิ่นสิพามายามพี่น้อง นี่ก็เป็นแม่น้ำมูลนะครับ พี่น้องครับ แม่น้ำมูลท้ายเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอา มาเบิ่งกันเลยว่านี่ใส่ตุ่มมันเป็นแนวใดเอาใส่ไปจังใด โอ้นี่บ่อยู่ในอันขวดโออิชิร้อยอยู่นี่บ่ เอาละพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้สิหมานหรือบ่หมานครับเขื่อนราษีไศล นี่เอาละขึ้นมาแล้วอันหนึง ปึ๊บ
บ่มี
เป็นจังไดบ่ทันมีบ่ครับ
บ่มีตัวนี้
โอ้นี่แหละครับเรือหาปลาของเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ประตูระบายน้ำเพิ่นเปิดหนึ่งบานเด้อครับ พี่น้องครับนี่ครับ ประตูระบายน้ำเขื่อนราษีไศลนี่มีทั้งเบิดน้ำกันนี่ เจ็ดบานนะครับ พี่น้องครับ แต่มื้อนี้เพิ่นเปิดแค่บานเดียวครับ อ้าว โอ้ คือได้หลายแท้ ป๊าดผู้นั้นได้หลายครับพี่น้องครับ อ่า โอ้ ผู้นี้ก็หลายผู้นี้ก็หลายคือกันพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาเป็นผ้ามามายามตุ้มนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งกันนะครับ พี่น้อง อ้าวนี่ละบานี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ทั้งนี้กับหมานนี่ผู้น้อยๆนี่แห้งหมานคักนี่เอา อ้าวเทใส่หันเลยบ่ครับบานี่ โอ้หมานหมานพี่น้องหมานหมานหมาน
ค้างไว้
ปลาขาวบ่ครับส่วนมาก
ขาใส่
ปลาขาวสร้อยอ่ามันตัวนี้คือกันบ่นี่ปลาขาวสร้อยคือกันบ่นี่
ขาใส่ไปไทย
ปลาขาวสร้อยหรือว่าปลาอีไทยเพิ่นว่า อยู่เขื่อนราษีไศลนะครับ พี่น้องครับ นี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย ได้หลายแห้งพี่น้องเบิ่งเอาครับนี่ หลายหลายหลายพุ่นอ่ะโอ้ เขาเอิ้นตุ้มบ่ครับแนวนี่
ครับ
อืม นั่นแหละครับพี่น้องครับ เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับเบิ่งพี่น้องได้หลายครับโอ้พุ่น โดดดงเดงดงเดงมาอีกแล้วเอา โอ้ผู้นี่หมานเนาะผู้นี่น้อยนี่เนาะ โอ้ผู้นี่หมานหมานหมานผู้นี่นี่แหละครับพี่น้องครับจักตุ่มครับนี่สามบ่ครับนี่สองเนาะ สองตุ่มเนาะวังหันเนาะนี่นี่โอ้ ถือแบบนี้เรื่อยๆเขาจะเขาใส่ไว้นี่นานมอเขาจะมายาม
ครึ่งชั่วโมง
โอ้ยเครื่องสมองมายามที่หนึ่งบ่อันนี้เหยื่อมันบ่ครับเนี่ยเฮ็ดจากอีหยังเหยื่อมันเนี่ย
ขนมปัง
โอ้ขนมปังบ่เอ้ามา นี่ละพี่น้องครับขนมปังกับห้ำเพิ่นว่านะครับเหยื่อใส่เอาใส่ไว้ในตุ่มเนาะครับเนาะเหยื่อนี่ให้ปลามันเข้ามากิน โอ้ คือได้หลายแท้ผู้นี่ตัวนี้นี่ได้หลายครับเนาะสดๆเลยพี่น้องเอ้ย สดๆจากเขื่อนราษีไศลเอาเอามาเทให้เราเท เอามาเทโซ่ อืมแน่นอนแน่นอนแน่นอนพี่น้อง
เอาเปิดเทศ
นี่แหละครับเป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ นี่ละอยู่เขื่อนราษีไศลนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ใส่ตุ่มนะครับพี่น้องโอ้หมานครับพี่น้องครับเบิ่งครับหมานหมานหมาน พูน โอ้พี่น้องครับได้หลายแห้งครับพี่น้องคุณอ่ะสามตุ่มเด้อครับพี่น้องนี่เบิ่งเอา โอ้ยสามตุ่มคือได้หลายแถบกย่างหลายเลย แน่นอนแน่นอนประมาณห้าป่ะครับเนี่ย โอ้ประมาณสี่โลห้าโลเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นวิถีของชาวราษีไศลนะครับที่เพิ่นทำมาหากินอยู่ในเขื่อนราษีไศลนะครับพี่น้องครับนี่เรือหาปลาเพิ่นพุ่นเพิ่นกำลังไปแล้วพุ่นเพิ่นสิไปว่านแหบ่ครับนั่น อ้าวนั่นแหละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ